อ่ะ กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมกันอีกเช่นเคย SaiYa Gamer นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นอีเวนต์กิจกรรมนะครับของ LINE เกมเศรษฐีนะครับ ใหม่นะครับ2ชิ้นนะครับ paintball ระเบิดแล้วก็บัตรเชิญดรอปนะครับจากคลิปที่ผ่านมานะครับคลิปก่อนหน้านะครับ ผมก็ได้ทำการสุ่มนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในส่วนของบัตรเชิญนะครับ บัตรเชิญดรอปนะครับ บัตรเชิญดรอปนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการนะครับอัปเกรดนะครับเป็น Limited Edition นะครับ อันนี้นะครับอัปเกรดเป็น Limited Edition เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะครับบัตรเชิญดรอปนะครับ สำหรับในส่วนของความสามารถของบัตรเชิญดรอปนะครับ ผมจะอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน turn ของฉันนะครับ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส 45% สร้างแลนด์มาร์คทันทีนะครับ หรือเคลื่อนย้ายสร้างแลนด์มาร์คทันทีนะครับแล้วหรือเคลื่อนย้ายนะครับ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉัน โอกาส 45% เรียกฝั่งตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวนะครับ ก็คือเหมือนคล้ายๆกับรองเท้า drop นะครับ รองเท้า drop ผสมกับมีดปาดาวกระจายนะครับรองเท้า drop ผสมกับมีดปาดาวกระจายนะ ทั้งหมดภายในแถวโอ้โหดโหดมากเลยนะครับ ถือว่านะ ถ้าเรียกได้ทั้งหมดเนี่ยถือว่าโหดนะครับ เอาไปเล่นด่านแบบ เดี่ยว3เดี่ยว4นะครับผมว่านะเรียกทีเดียวเนี่ยทั้งหมดนะ โหดเอาเรื่องเลยนะ เพราะว่ามันกระโดดครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กระโดดปุ๊บเนี่ย มันจะ combo กันนะครับในสองความสามารถเดียวครับ กระโดดปุ๊บ กระโดดปุ๊บไปลงที่แลนด์มาร์คปุ๊บ แล้วก็ดูดภายในแถวนะครับเรียกทั้งหมดภายในแถวเนี่ยจะ combo กันนะครับ ถือว่าโหดเอาเรื่องนะสำหรับตัวละครที่ผมจะมารีวิวให้ฟังให้ดูในวันนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นตัวของซาโฮนะ เพราะซาโฮเนี่ยมันมีในส่วนของลูกไฟนะครับสลายเกาะกันนะครั้งหนึ่งแล้วนะ มีในส่วนของลูกไฟในการเรียกนะครับ ในการเรียกในสลายครั้งหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ผมจะเอาในส่วนของเนี่ยไปเรียกซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อตกแลนด์มาร์คของตัวเองนะ ก็คือเรียก1เรียก2ครั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวนะครับ ให้ดูนะครับในแผนที่นะครับ นิดนึงนะครับ จี้ต่างๆที่ผมเอาไปนะครับ เป็นหมวกไทเทเนียมจู่โจมนะครับ หมวกไทเทเนียมจู่โจมนะ บัตรเชิญดรอปนะครับแล้วก็อันนี้นะครับ อุปกรณ์เขียนแบบเรือวาร์ปนะครับอุปกรณ์เขียนแบบ เรืออวกาศนะครับ แล้วก็ โดรนก๊อปปี้การ์เดียนนะครับอันนี้คืออันนี้เอาไปกันสายวิกนะครับ อันนี้นะครับเอาไปกันสายล้มอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ทำลายเต๋าฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยปั่นป่วนนะครับอันนี้ก็เอาไปสร้างเมืองนะครับไม่มีอะไรครับผมเอาไปสร้างเมืองนะ ส่วนอันนี้นะครับโจมตีล้วนๆเลยนะครับไปครับ สำหรับด่านที่ผมจะรีวิวให้ดูในวันนี้นะครับ ผมจะใช้ในส่วนของ อะไรดีเอ่ย arena กันนะครับมา arena กันนะ ตึ๊ดๆมาครับเดี๋ยวดู arena กันก่อนรอบนึงนะ มาดูว่าจะเจอคู่ต่อสู้แบบไหนนะครับ โอ้เจอตัวใหม่ด้วยนะ Evo เซลรี่นะครับ
กันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้
เอาเรื่องเลยนะโอ้
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
อ๋อนี่เป็น Dark Paintboard นะ โอเคโอเค เอาเรื่องนะครับเอาเรื่องนะมาเจอกันหน่อยนะครับ Evo เซลรี่นะ
Double 12
12ไปก่อนครับ
กรุณาเศษที่จะยาย
โดดไหมลูกไม่โดดนะ ไม่โดดก็ช่างมันนะครับอย่าได้แคร์นะ โดดไหมลูก เอ้ยมันยังไม่โดดอีกนะโอ้โห โดนเสี่ยวรี่ตัดเมืองเลยวะ
เจ๋งอะ
นี่
สร้างแลนด์มาร์ค
เพนบอร์ดเขากันได้นะ
ใช้การป้องกันนะ
ชิบหายแล้วมาถึงก็โดนเลยเหรอ
ป้องกัน
ตัวใหม่มันอวยนี่เอง <laughs> ชิบหายแล้วแพ้เลยไหมเนี่ย มาถึงก็โดนเสี่ยวรี่เรียกนะเวรกรรมนะ มันทะลุหมวกเหรอวะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตกลูกไฟนะครับดูว่าจะรอดไหมนะ
Double 2
นี่ จ่ายไหมลูก
เจ๋งอะ
เออ เสือนางฟ้าไปนะ
3ไม่นะโชคไม่เข้าข้างเลยอ่ะ โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
โดน โดนในพริบตาเลยนะโอ้ยังไม่ทันได้รีวิวเลย กูโดนซะละ <laughs> โอเคช่างมันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปลองแผนที่อื่นดูบ้างนะอ่ะมาเหมือนแรนนะครับเหมือนแรน โอ้โหกูยังไม่ทันได้รีวิวจี้ใหม่เลยโดนอีกแล้ว อย่าบอกว่ากูเจอเสี่ยวรี่อีกนะเจอไกอานะครับโอ้โหแม่งก็ไม่แตกต่างกันเลย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย ต้อนรับสู่เมิร์ชแลนด์สร้างเมืองใหญ่
มาได้เริ่มก่อนอีกตามเคยนะครับ
Double 10
ปึกเขาให้นะ ปึก กระโดดไปนะครับโดดไปทีนึงนะขยิงไปทีนึงนะ
สร้างแลนด์มาร์ค Double 2
หมวกใหม่ติดดีอยู่นะ
รถไฟใต้ดิน
ลูกขยิงไปอีกทีดิ ขยิงไปอีกทีนึงนะ
สามารถเลือกอาคารที่จะ
เมิด
merge ได้
ขยิงไปอีกหนึ่งที
ขยายสองขั้นสำเร็จ
ไปเหรอ ไปไหนดีเลย นี่ บัตรเชิญดรอปออกนะปั๊บสร้างตรงนี้
สร้างแลนด์มาร์คสามารถเลือกอาคารที่จะ
เมิดอีกทีหนึ่ง
merge ได้
เห็นไหมบัตรเชิญดรอปออกแล้วนะตะกี้นะ
ขยายสามขั้นสำเร็จ2
ปั๊บขยิงอีกสักทีไหมโอ้โหกูไม่ได้ออกกรอบมานี่ว่ะ 75% ทำลายกันนางฟ้า
12
ทำลายนางฟ้าสายทำลายหมดเลยนะ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ปั๊บ โดนไก่อาเชือดไหมเนี่ย ลูกไฟขึ้นในพื้นที่ของเรานะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไงดีเอ่ย ไก่อาลูกอาการเป็นยังไงเอ่ย
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ขึ้นรถไฟใต้ดินไปหนึ่งทีนะครับ รถไฟใต้ดินไปหนึ่งทีนะ ปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างเกินมาอีกทีนะ
ตาฉันแล้ว
ปึ๊บ
7
นี่ ดุโยนไหมโยนไปนะครับชึบ ยังไงดีเอ่ยไก่อา อาการเป็นยังไงลูกยอมไหม ยอมไหม กดนางฟ้ามันนี่ตัดนางฟ้าแน่นอนนะ ขายเลยนะ
ยอด
เรียบร้อยนะครับไก่องไก่อานะโดนโยนเข้าไปนะเขาไม่มีของป้องกันด้วยแหละ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ไก่อาไม่ได้เอาของกันมานะครับ ก็คือตามสภาพที่เห็นนะเดี๋ยวเอามาอีกตาหนึ่งนะครับ แต่กี้หมวกติดไปครั้งหนึ่งนะตอนที่เหมือดแรนนะครับ ทำให้เราสามารถเหมือนเมืองได้นะเจอตัวอะไรเอ่ย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไปรษณีย์เรือปัง อ๋อเป็นตัวเก่าน่าดูนะครับ
ได้เล่นเป็นคนที่
มาดูกันครับ
ต้อนรับสู่เมิร์ชแลนด์สร้างเมืองใหญ่ Double 12ขึ้นรถไฟใต้ดิน สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์กไปหนึ่งที
Double 2
ยังไงดีลูก แลนด์มาร์กอีกไหมเมิดไหม เมิดแน่นอนนะสภาพนี้นะไม่เมิดเหรอ
Double 10
ปึ๊กอยู่โอเคอยู่ในนั้นไปก่อน
Double 12
12นะ12
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ขยิงไหมขยิงไหมลูกขยิงไหม
ตาฉันแล้ว 4
ปั๊บ
ใช้การป้องกันไหมใช้การป้องกัน
ติดลูก เอ้ยไม่ติดลูกไฟเหรอ
ไม่นะ
ไม่ยกเว้นค่าผ่านทางเหรอ
9ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เตะไปนี่เตะไหม
10
ไม่มีเตะนะลืมไปนะ เอาเตะออกไปแล้วนะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะหาเมืองสวยๆนะเรียกมันภายในแถวนะ
Double 10
ปั๊บ
Double 2 9ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะเรียกกับลูกไฟก็ได้ โดนไหมโยนมาหนึ่งทีอ่ะยังไงต่อ ปรับเรียบร้อยนะ เหาะเหินนะครับบัตรเชิญออกนะครับ อันนี้นะครับ บัตรความสามารถแรกของบัตรเชิญออกนะ ผมจะมาลงตรงนี้
สร้างแลนด์มาร์คสามารถเลือกอาคารที่จะ
เรียกอีกครั้งไหม เมิดเข้าไป
merge ได้
เรียกไหมเรียกอีกครั้งหนึ่งนะครับ บัตรเชิญติด2ครั้งซ้อนเลยนะโอเค สุดยอดไปเลยนะครับ โอ้โห คุ้มๆเลยนะครับ เห็นทั้งสองความสามารถในตาเดียวนะครับโอเคนะครับผม
ยอดนักลงทุน
โอเค ความสามารถของบัตรเชิญนะครับ บัตรเชิญดรอปนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนใดนะครับ ที่ ปิดอีเวนต์นี้มานะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกๆท่านเลยนะครับสมหวังกันทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเอาในส่วนของบัตรเชิญดรอปนะครับ หรือว่าในส่วนของ paint board ระเบิดเนี่ยจริงๆตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับเนี่ย ผมว่า paint board ระเบิดเนี่ยก็น่าสนใจมากเลยนะ สามารถ ทาสีต่อได้นะครับ แล้วก็มีระเบิดโยนใส่ฝั่งตรงข้ามกวนๆไปนะครับตาม step นะครับ โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ก่อนจากกันนะครับนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ขอคนละ1ติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ1ติดตามของท่านเนี่ยไม่เสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ แต่เป็นกำลังใจที่ดีๆ ให้ผมได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับโชคดีนะครับทุกท่านครับ